ยมโลกก็คือศาลสากลโลก วิญญาณของคนทุกชาติทุกภาษา หมดโทษแล้วก็จะมารอการรับเอกสารใบอนุญาตก่อน และรอการเดินทางกันแออัดคับคั่ง ก็เหมือนกับชาวโลก ที่จะต้องเดินทางจากประเทศหนึ่งไปอีกประเทศหนึ่ง หรือสุดแต่จุดหมายปลายทางของแต่ละคนที่จะไป ก็ต้องมาจัดการเกี่ยวกับหนังสือเดินทางและรอการเดินทาง
เราเดินผ่านมาถึงหน้าศาลที่แปด เป็นศาลคณะสงฆ์มอบไปสู่การเกิด พวกวิญญาณยิ่งแออัดยัดเยียดใหญ่ เอ่อสภาพเหมือนสถานีรถไฟ หรือสถานีมวลเอ่อรถไฟครับ หรือสถานีขนส่งมวลชนไม่มีผิดเลยขอรับ
วิญญาณพวกนี้กำลังรอขึ้นไปบนวงล้อเวียนว่ายเพื่อไปสู่การเกิด เหมือนชาวโลกที่ซื้อตั๋วโดยสารแล้วกำลังขึ้นรถที่สถานีต้นทาง แล้วก็ไปยังจุดหมายปลายทางที่ต่างกัน ซึ่งก็เหมือนกับวิญญาณเหล่านี้ ที่ต่างกำลังจะหมุนเวียนไปสู่การเกิดในภูมิภาค หรือตามชาติประเทศต่างๆของโลก
สมเด็จพระจีอุอุ